3-4 กันติดแย่แล้ว ไม่มีพุงพุงไม่มีเทศ พุงมีแต่ข้าว แล้วไม่มีกับ ไม่รู้ถือพีไม่รู้จะเอาอะไรมาเทศเดี๋ยวเมื่อหมดท่าแล้ว ถึงวาระก็ต้องเอาไปนั่น ไม่รู้จะเทศอะไรเทศจน ฟังจนน่าจะเบื่อเนาะ น่าเบื่อแล้วนะฟังนะ ฟังมากเกินวรโสนี่3 เดือน เทศทุกค่ำหนึ่งสองค่ำสามค่ำสี่ค่ำห้าค่ำหกค่ำ ตลอดถึง15 ค่ำเวียนไปอย่างนี้เอง ของตาก็ไม่มีจะเทศแล้ว หมดท่า ไม่รู้จะเทศอะไรดี ว่าธรรมะท่า นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รูปังอนัตตาสี บัดนี้จะได้บรรยายธรรมะพอเป็นเครื่องสดับสติปัญญาพุทธบริษัททั้งหลาย ต่างคนต่างได้ฟังจนชินหู การเข้ามาปฏิบัติธรรมะเพื่อชำระใจของตน ชำระใจของตน ให้ เกิดความสงบ ใจหรือว่าจิตอันนั้นมันก็เหมือนอย่าง เกิดความทุกข์ขึ้นเราก็รู้ เป็นสุขก็รู้ เจ็บในร่างกายอันใดอันหนึ่งอย่างนี้เรา แต่เราไม่เห็นตัวรู้อันนั้นชัด อย่างที่เราเข้ามาปฏิบัติอย่างนี้ก็ต้องการจะต้องให้รู้ตัวรู้ตัวนั้นเอง ทีนี้ท่านจึงสอนให้ภาวนา เพราะว่าธรรมดาของใจ มันต้องให้สงบ อย่างเราลองกำหนด หยุดลมหายใจ แล้วก็อย่านึกไปไหนอย่างนี้ ใจคือผู้รู้หรือเรียกว่าจิตอันนั้นมันจะตั้งอยู่ตามธรรมชาติอย่างนั้น จิตจะตั้งอยู่ตามธรรมชาติ โดยไม่มีกิริยาไปกิริยามา มีหน้าที่เรียกว่าถีติ ตั้งอยู่เฉยๆอย่างนั้นของจิต มีอันใดเกิดขึ้นก็รู้อย่างนั้น ทีนี้พิธีที่เราจะฝึกหัดต้องการที่จะให้เป็นอย่างนั้น ก็จึงว่าให้บริกรรมพุทโธหรือบริกรรมความตายอันใดอันหนึ่ง ในขณะที่เราบริกรรมอย่างนั้น ใจเรามันก็รู้ว่าเราว่าพุทโธ นี่ นั่นแหละ ตัวนั้นตัวที่อยู่ข้างหลังคือตัวอยู่ที่รู้อย่างนั้น รู้ที่เรานึกอยู่กับพุทโธอย่างนั้นนั่นเรียกว่าจิตแท้ แต่เรายังจับไม่ได้ เรายังไม่เห็น คือเห็นอันนั้นท่านเรียกว่าทัศนะ ญาณะแปลว่ารู้รู้ว่าจิตของเราอยู่กับพุทโธ แต่ทัศนะอีกอันหนึ่งยังไม่เกิดขึ้น นี่ มันยังไม่พร้อม คือญาณทัศนะ ในแบบท่านว่าอย่างนั้น ทัศนะตัวนั้นเห็นว่าจิตอยู่เป็นปกติจิตอยู่กับพุทโธเรารู้อย่างนั้นแต่ยังไม่เห็น นี่เพราะฉะนั้นมันยังไม่ชัด การเข้ามาฝึกหัดปฏิบัติอย่างนี้ก็ต้องการจะต้องให้เห็นคือผู้รู้ตัวนั้นเอง อย่างพระท่านสวดรูปังอนัตตา แล้วท่านก็ถามว่ารูปนี้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์พระเจ้าข้า เนี่ย ก็นี่โอปนยิโกน้อมมาสู่เรา รูปของเราก็เหมือนกันอย่างนั้น นั่งนานก็เจ็บหลัง เมื่อยก้น นอนมากก็หลังแข็งนี่ มันเปลี่ยนไปต่างๆนานา แล้วท่านก็ถามว่ารูปนั้นน่ะเมื่อไม่เที่ยงแล้วมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อ่ะ พระปัญจวัคคีย์อย่างที่สวดเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นทุกข์พระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าถอด เทศสอนพวกปัญจวัคคีย์นี่พอทีนี้ถ้าเราน้อโอปนยิโกบทที่สวดนี้เป็นสิ่งที่สวยงามเป็นธรรมะอันสูงสูง สูงที่สุดพอเทศจบลงไปอย่างนั้นปัญจวัคคีย์ก็ได้สำเร็จ สิ้นอาสวะกิเลส ถามลงไปว่า รูปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์แล้วเที่ยงไหมก็บอกว่าไม่เที่ยง แล้ว มันใช่ตัวเราไหม ก็บอกว่าไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ตัวเราควรยึดถือไหม ไม่ควรยึดถือ ดูสินะเนี่ยในแบบท่านแปลไว้ละเอียดละออแต่หลวงตาไม่ค่อยได้ดู คิดปริมาณไปอย่างนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นจึงว่าน่าสรรเสริญ ที่พระองค์เอามาคิดเอามาเทศสอนอย่างนี้ไม่ใช่นอกจากตัวของเรา อยู่ในตัวเรานี่ทั้งหมดเลย เพราะพระองค์ก็มีปัญจขันธ์เหมือนอย่างเรานี่ท่านได้พิจารณาของท่านจนละเอียดละออเรียบร้อยลงไปทุกชนิด เป็นอย่างนั้น พิจารณาจนกระทั่ง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วอะไร มันเที่ยง อะไรมันเป็นทุกข์ท่านพิจารณาค้นคว้าละเอียดละออหมดนะ รูปในอดีตรูปในที่ใกล้รูปในที่ไกล รูปหยาบรูปละเอียดว่า พิจารณาแหลกหมด ว่าอย่างนั้นเถอะ พิจารณาจนได้รู้ความจริงอย่างนั้นว่าเป็นของไม่เที่ยงจริงๆของเราอันนี้เดี๋ยวก็จะต้องแตกดับทำลายลงไปเนี่ยท่านกวดค้นจนละเอียดละออจึงเรียกว่าเป็นสัพพัญญูเป็นผู้รู้ แจ้งโลกโลกก็คือในมนุษย์เราเนี่ยตัวเราเนี่ยเป็นโลกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่างการภาวนาก็เหมือนกัน ให้ค้นลงไปในกายของเราเนี่ยไม่ต้องไปดูที่อื่นความสุขความทุกข์ความเดือดร้อนความวุ่นวายก็อยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่ที่อื่นอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่หัวใจของเราที่มันไม่เป็นปกติมันไม่รู้ตัวอันนั้นถ้าค้นเมื่อใจมันสงบแล้วต้องค้นลงไป ค้นลงไปอย่างนั้น ทำไมเจ้าไม่สงบ มันเป็นเพราะเหตุอันใด จึงเดือดร้อนจึงวุ่นวาย นี่ เราก็ต้องเอามาค้นเอามาคิดก็ต้องนึกไม่ใช่ไม่นึก แต่พวกใหม่ๆที่เข้ามาฝึกใหม่ๆก็โดยมากก็ไม่ค่อยเข้าใจ ทีนี้พวกแก่ๆที่ มันไม่ใช่แก่มะพร้าว มันแก่ฟักแก่แฟงมันก็ไม่อร่อยเดี๋ยวก็เน่า เพราะฉะนั้นต้องสปีด แก่ฟักแก่แฟงมันไม่มันไม่เหมือนมะพร้าวนะ โยมคืนนี้ต้องมันๆหน่อยเผ็ดๆหน่อยมันยังแซ่บว่างั้น เราก็ต้อง เมื่อใจมันสงบแล้วเราก็ต้องค้นคว้าพิจารณาให้ละเอียดละออ ไหนเราว่าตัวเราตาหรือค้นลงไปหูหรือจมูก ตรงไหนล่ะ แข้งขามือตีนอวัยวะส่วนไหนเป็นของของเรา นี่อย่างนี้ต้องคิดลงไป หัวหรือว่าเราหูหรือ อะไร นะ พิจารณาลงอย่างนี้เองไม่ต้องไปค้นอย่างอื่นเมื่อค้นอย่างนี้แล้ว ก็ถามไปถามไปถามไปค้นไปอย่างนั้นนะ เมื่อใจมันประกอบด้วยสติปัญญาแล้วมันจะเป็นหนึ่งอยู่เฉพาะในเรื่องอันนั้นอันเดียวมันไม่ไปที่อื่น คำว่าหนึ่งในที่นั้นที่เดียวนั้นหมายความว่านึกในสิ่งนั้นอยู่ได้อย่างนั้นแล้วก็นึกส่วนใดไปอีกก็นึกได้อย่างนั้นอยู่ตลอดเวลานี่ คือจิตนั้น เรียกว่าอารมณ์นั้นไม่มีเข้ามาแทรกในขณะที่เรานึกอย่างนั้น นี่ลักษณะนี้เรียกว่าลักษณะที่การภาวนาที่เข้าขีดเข้าเกณฑ์ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วนั่นแหละเป็นแนวทางอันที่จะ นำมาซึ่งความรู้แจ้งรู้ชัด รู้เพื่อความดับทุกข์ อย่างท่านแสดงกับปัญญวคี อย่างเมื่อกี้ที่สวดนั้นน่ะก็ลงบาท คาถา ก็ลงเมื่อถามหมดแล้วพวกปัญญวคีก็บอกว่าไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของของเราแม้ในที่อดีตที่ใกล้ที่ไกลที่ละเอียดหยาบ เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปทุกชนิด แล้วเมื่อถามไปอย่างนั้นไม่ใช่ตัวเราแล้วควรยึดถือไหมแน่เอาละ ไม่ควรพระเจ้าค่ะแน่ ไม่ใช่ อย่างนั้นไม่ควรยึดถือแล้วมันใช่ตัวตนไหม ไม่ใช่ตัวเราแน่ ไม่ใช่ตัวเรามันก็ต้องแตกดับทำลาย นั่น เอาเข้าไปนั่น จนหมดที่จะตอบ เมื่อเหมือนอย่างเราก็เหมือนกันค้นลงไปให้มันจนหมดที่ไป ค้นหมด ตาหูจมูกลิ้นเคยเห็นรูปว่าสวยว่างามว่าอย่างนั้นอย่างนี้ยินเสียงอันนั้นไม่ดีอันนี้ดีอันนั้นไพเราะ นี่เราก็ค้นลงไปใครเป็นคนว่าดีไม่ดีมันเกิดที่ไหน แล้วคนที่มันว่าดีไม่ดีนี้มันจริงไหมนี่ค้นลงไปอย่างนั้นพิจารณาอย่างนั้น ใจมันตั้งแนวอย่างนั้นแล้วค้นลงไปให้ละเอียดละออจนให้มันสุด ไม่มีความหมาย ค้น จนหาตัวไม่เจออย่างนั้นหรอเอาละ อย่างนั้นนะดี ค้นจนให้มากๆไม่ต้องถอย เพราะอย่างนั้น มันเป็นลักษณะของสมาธิประกอบไปด้วยปัญญา เป็นแนวทางท่านเรียกว่ามรรคสมาคี จิตเดินอย่างนั้น เป็นอย่างนั้น อย่างนั้นมันจะเป็นองค์การที่จะให้เข้าไปสู่ความขัดสรู้หรือเรียกว่าให้รู้แจ้งชัด เพราะว่าเมื่อพิจารณาอยู่อย่างนั้นจิตมันก็วิ่งโดยรอบ อยู่ตามลำดับที่เรานึกทุกส่วน ไม่แยกแยะไปในที่ใด อยู่ในกายนี้คิดจนพิจารณาตั้งแต่ เบื้องบนลงไปเบื้องล่าง มันก็อยู่อย่างนั้น พิจารณาเบื้องล่างขึ้นมาเบื้องบนก็อยู่อย่างนั้น ขยาย ไปหน้าไปหลังมันก็อยู่อย่างนั้น นี่ ลักษณะที่ภาวนาเป็นต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้จึงเรียกว่า ภาวนาเข้าใจ แล้วมาต่อไปวันหลังเราเข้าจิตเราจะทำสมาธิก็ต้องเข้าค้นอย่างนั้น ค้นจนให้ชำนาญอย่างนั้นมีความคล่องแคล่วมีความชำนิชำนาญในแบบท่านจึงเรียกว่าชำนาญในวสีทั้งห้า การตั้งจิตหนึ่ง การพิจารณานี่ การออกการเข้าการพิจารณาการพิจารณาท่านเรียกว่าปัจเจเวกขณะ นี่อย่างนี้ การเข้าการออกการพิจารณาสี่ห้าอย่างห้าอย่าง หลวงตาก็จำไม่ค่อยจะได้ ก็เรียกว่าชำนาญตลอดเวลาหรือเหมือนอย่างเราเดินไปอย่างนี้ คนเดียวไม่ได้คุยกันหรือเดินไปหลายๆคนไม่ได้คุยกันอย่างนี้เราก็พิจารณาได้ นึกในใจไปเรื่อยอย่างนั้น แต่ว่าถ้าพิจารณาเรื่อยๆอย่างนั้น ในขณะจิตมันจะมีสภาวะอันที่เกิดขึ้นเอง โดยที่เราไม่ต้องปรุงแต่ง อันนั้น มันเกิดความเบื่อ ในสังขารร่างกายของเรานี้ขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปคิดนึกปรุงแต่งอะไรทั้งหมด ลักษณะที่ เป็นอย่างนั้น ในภาวะที่กำลังพิจารณาอย่างนั้นมันจะเปลี่ยน หยุดการจากการพิจารณามาเกิดความเบื่อหน่ายแล้วเกิดความสังเวชสลดใจในขณะนั้น นี่จิตอันนั้นเปลี่ยน เมื่อเรารู้ตัวว่าจิตเปลี่ยนเกิดความสังเวชสลดใจอย่างนั้นแล้วก็ต้อง ถอยกลับไปพิจารณาอีกนี่อย่าไปหยุด ถ้าหยุดแค่นั้น มันก็ไปพักสมาธินี่ ค้นลงไปอีก ค้นลงไปให้มาก จนกระทั่งจิตมันเดินอยู่อย่างนั้น นี่แหละไอ้ลักษณะท่านจึงเรียกว่า นิพพินนังวิรจติ ที่มันเบื่อหน่ายอย่างนั้นนั่นมันเกิดนิพพิทาแล้ว จิต โดยธรรมชาติมันเกิดเองเพราะอาศัยเหตุที่เราเข้าไปค้นพินิจพิจารณาอย่างนั้นมันจึงเกิดนิพพิทา เรียกว่าเกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายของเรา ในแบบนั้นท่านมีอันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายเจริญกรรมฐานมากเข้ามาเข้าแล้วก็เกิดธรรมะข้อหนึ่ง เรียกว่าอะไรหลวงตาก็จำไม่ได้ มาพิจารณาถึงความตายแล้วเกิดอยากตายจนไม่มีอันใดที่จะประมาณได้ ไม่มีสิ่งใดที่จะประมาณอยากตายเหลือเกินมันเกิดความสังเวชสลดใจอย่างนั้น และสภาวะของจิตมันตกไปสภาวะอย่างนั้น นี่ แต่สภาวะอย่างนี้ยังไม่ใช่แน่นอน ต้องค้นลงไปอีกจนกระทั่งมันหายลงไปนะ หายจากสภาวะที่เกิดความเบื่อหน่ายอย่างนั้น มันอยู่ในสภาวะอันหนึ่ง ท่านจัดเป็น แต่เป็นอะไรไม่รู้หลวงตาก็ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันตำราไม่ค่อยได้ดู เมื่อมันพิจารณาแล้วมันเกิดความเบื่อความหน่ายอย่างนั้นมันตกสภาวะอย่างนั้นของมันจิต เพราะมันก็เกิดจากความสงบนั่นเอง ด้วยกำลังของสติปัญญาหนึ่งเข้าไปค้นคว้าพิจารณาอย่างนั้น เมื่อค้นคว้าอย่างนั้นจนพอสมบูรณ์เต็มที่ ท่านก็เรียกว่า มรรค สมาธิ ธรรมชาติของจิตก็ต้องถอนตัวกลับเข้ามา โดยธรรมชาติเองอย่างนั้นโดยที่เรากำลังค้นคว้าพินิจพิจารณาอย่างนั้นลงไป ก็ขาดก็แยกจากกัน การค้นคว้าอย่างนั้นก็หยุดลงในปัจจุบันทันด่วนอย่างนั้นพึดทันทีลงไปนะ แยกจากจิตเข้ามาตั้งตัวอยู่เฉย โดยมีความรู้เห็นชัดอยู่อย่างนั้น ใจนั้นไม่เปื้อไม่เจือปนไปด้วยอารมณ์ อยู่เป็นเอกเทศอันเดียวอย่างนั้น เฉย รู้อยู่อย่างนั้นแต่รู้อันนั้นไม่มีกิริยาไปไม่มีกิริยามา อยู่ตามสภาพอย่างนั้น นี่ เรียกว่ามรรคสมาธิ อย่างนี้ถึงผล ผลคือความที่เขาไปรู้ตามธรรมชาติอันถีติธรรมอันนั้นเอง ท่านจึงจัดว่า ญาณทัศนะ ในอนิตตปริยายสูตรก็แสดงว่า นิพบินนังวิราจติวีรากาวิมุจติก็คลายความกำหนัดยินดีในรูป วิมุตตสมิง มันก็เกิด ญาณความรู้ เกิดขึ้น เกิดญาณความรู้เกิดขึ้น นี่เพราะในขณะนั้นเหมือนอย่างเราก็เหมือนกันถ้าเมื่อพิจารณาลงไปอย่างนั้นแล้ว มันไปเห็นชัดอย่างนั้นจริงๆนี่เราก็ต้องเชื่อว่าธรรมะคำสอนพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสอนมาโดยอย่างที่เราพิจารณาอย่างนี้มันก็เห็นชัดอย่างนี้ แล้วมันจะสงสัยที่ไหน ก็ไม่สงสัย ความกังขา ความสงสัย ในการปฏิบัติ เรียกว่าศีลวัตร นี่ ในการปฏิบัติของเราอย่างนี้หมดความสงสัยในเรื่องการทำสมาธิ วิจิกิจฉาก็ไม่สงสัยเลย ศีลพัตตปรมาสไม่ลูบคำเลย ในข้อวัดปฏิบัติที่เราก็ทำอย่างนี้แล้วนั่นมันจะอะไรล่ะ มันก็ถูกต้องตามธรรมะคำสอนของพุทธเจ้า บุคคลผู้นั้น ท่านก็แสดงแล้วว่า สุคติเป็นที่หวัง ถ้าเมื่อบำเพ็ญไปยังไม่ถึงที่สุดแห่ง อาสวะ คือยังไม่หมดกิเลสก็ต้องไปเกิดอีก7 ชาติคือได้สำเร็จมั่นต้นตั้งแต่พระโสดาขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าธรรมะ ที่พระองค์ทรงแสดงอาทิตตปริยายสูตรอนัตตลกนสูตรอย่างนี้ก็แสดงอยู่ในตัวเรา แต่ทีนี้เราไม่ค้นคว้าไม่พินิจพิจารณามันก็ไม่เกิดขึ้น เพียงแต่ทำสมาธิให้ใจสงบอยู่เฉยๆอย่างนั้น ก็ยังดีอยู่แต่ว่าต้องอาศัยการค้นคว้าพินิจพิจารณา เพราะ การค้นคว้าพินิจพิจารณา มันถูกตามหลักที่พระพุทธเจ้าทรงขัดเมื่อคืนก่อนเมื่อคืนที่แล้ว คืนก่อนหลวงตาก็แสดงอยู่ว่า ปัญญาเป็นหน้าที่รอบรู้ในกองสังขาร เมื่อรอบรู้ในกองสังขารก็ต้องวางสังขารอันนั้นนั่นจึงเรียกว่าปัญญาแท้ ปัญญาอย่างคิดตามโลกตามสงสารคิดอย่างสร้างโลกสร้างสงสารอย่างนั้นมันเป็นไม่ใช่ปัญญาเป็นโลกียปัญญา เป็นปัญญาอย่างเจือปนไปด้วยทุกข์ไม่ใช่ปัญญาอย่างคำสอนพุทธเจ้า คำสอนพุทธเจ้าปัญญานั้นเมื่อรู้สิ่งนั้นแล้ว ก็ต้องทิ้งสิ่งนั้นไม่จับสิ่งนั้นเหมือนบุคคลผู้ที่รู้จักว่าไฟก็ไม่จับไฟเปรียบเป็นอย่างเดียวกันอย่างนั้น ไม่กล้าเอามือเข้าไปแอบเพราะมันร้อน เพราะลักษณะของอารมณ์ที่ปรุงขึ้นอย่างนั้นถ้าเมื่อมีสติรู้แล้ว มันจะต้องมี มันไม่เข้าไปจับ เพราะมันเห็น ทั้งเห็นทั้งรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นโทษ มันก็ไม่เข้าไปจับเลย จิตของผู้ที่ปฏิบัติของท่านดีๆอย่างนั้นแล้วมันไม่เข้าไปจับไปเกื้อ แต่ท่านจะเล่นก็ได้ เพราะท่านมีปัญญาไฟท่านเอามาใช้ได้ใช้ด้วยปัญญาเอามาหุงต้มหุงแกง ทำอะไรก็ได้ทั้งหมดเหมือนอย่างพวกเราที่มีความฉลาดไม่เหมือนอย่างเด็กเด็กที่ไม่รู้จักเดียงสาก็จุดไฟมาเผาตัวเองร้องไห้ชิกชิกจ้าขึ้นเนี่ยเหมือนกันอย่างนั้น เหมือนเราที่ยังไม่เคยประพฤติปฏิบัติยังไม่เข้าใจก็เข้าใจว่าอารมณ์เป็นสิ่งที่สนุกสนานล่าเริงเพลิดเพลินก็ไปยิ่งคิดยิ่งนึกยิ่งปรุงยิ่งแต่ง ยิ่งเกิดความเสียอกเสียใจอะไรแล้วก็นึกถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้เอามาเศร้าโศกกินไม่ได้นอนไม่หลับนี่ ไม่เป็นอันกินอันนอนนอนก็ไม่หลับนี่มันเป็นอย่างนั้น ใจมันไม่มีธรรมะไม่มีสิ่งที่ระงับดับความ คิดอันนั้นเองนี่เพราะฉะนั้นการปฏิบัติที่เรามาปฏิบัติธรรมะก็ต้องการจะหาตัวจุดสำคัญอันใหญ่อันนี้ ที่จะ ตัดหรือปลดเปลื้องใจของเราที่มันคิดวุ่นวายเดือดร้อนอยู่นั่นตรงนี้เองเป็นจุดสำคัญ เพราะฉะนั้น ธรรมะ แสดงพอย่อๆพอเป็นแนวทางที่ท่านทั้งหลายจะได้นำไปพิจารณาใคร่ครวญ หลวงตาขี้เกียจเทศนานเอาเท่านี้พอย่อๆและต่อนนั้นไปก็จะได้ทำสมาธิกันเพราะฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลาย ได้สดับตับฟังธรรมะดังได้แสดงบรรยายมานี้แล้ว สิ่งอันใดที่จะเกิดประโยชน์หรือสิ่งอันใดที่มาใคร่ครวญรู้แล้วว่าชีวิตของเราเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้น อย่างท่านเทศอย่างนี้ควรเอาไป พิจารณาแล้วก็ไปปฏิบัติอย่าได้นิ่งนอนอกนอนใจ วันเดือนคืนปีล่วงไปล่วงไปท่านเปรียบเหมือนอย่างหูกที่ทออย่างนั้น มีแต่วันหน้าสั้นเข้าไปทุกทีชีวิตเราก็เหมือนกันอย่างนั้น มีแต่ที่วันที่จะแตกดับลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยวันคืนล่วงไปล่วงไปนั่นแหละมันคอยเวลาตายอยู่เสมอเพราะฉะนั้นยังมีชีวิตที่ดีอยู่อย่างนี้ควรเร่ง ประพฤติปฏิบัติธรรมะให้มันเกิดขึ้นกับใจของเราแล้วต่อนนั้นก็จะบังเกิดความสุขความเจริญงอกงามในศาสนธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังแสดงมาก็สมควรแก่กาลเวลา ตอนนั้นก็จะได้ทำความสงบนะเอาละ